สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand .com นะคะ เราจะมารีวิวตัว sana นะคะ Hot Massage ค่ะ เป็นตัวนวดหน้าเรียวกระชับของ sana ตัวนี้ดังมากค่ะลูกค้า มีวางขายมานานมากกว่า ห้า ปีแล้วค่ะ sana esteny Hot Massage Face นะคะ รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งนะคะ ช่วยทำให้ใบหน้าเรียวกระชับนะคะ ขณะนวดนะคะ ลูกค้าจะรู้สึกอุ่นๆ ขณะนวดได้อย่างรวดเร็วค่ะ เวลานวดนะคะ ใช้เวลานวดเพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้นค่ะ แนะนำว่าให้นวดเป็นบริเวณวงกลมนะคะ เน้นนวดวนออกในทิศทางขึ้นค่ะ สามารถนวดคอได้นะคะ ทำความสะอาดรูขุมขนให้กระชับนะคะ แล้วก็มีตัวสารสกัดจากน้ำผึ้งนะคะ เป็นตัวสมานผิวค่ะ ช่วยทำให้ใบหน้าเรียบเนียนนะคะ นวด สองถึงสาม นาทีแล้วล้างออกเท่านั้นค่ะ สามารถนวดหน้าได้ นวดคอได้นะคะ สามารถนวดบริเวณรอบดวงตาก็ได้ด้วยนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ประมาณ สาม ครั้งค่ะ วันเว้นวันก็ได้ค่ะ เป็นเจลนวดร้อนนะคะ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้มีวางขายมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ line up ของเขาเนี่ยของไม่ขาดตลาดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวขายดีค่ะ ร้านสปาก็สามารถนำไปใช้นวดหน้าลูกค้าได้นะคะ